ในส่วนของทางสปสชเองเนี่ยครับก็ต้องเรียนว่าสปสชเป็น หน่วยงานที่พยายามที่จะสนับสนุนให้เกิดบริการที่ดีนะครับซึ่ง ผม ในฐานะที่เป็นตัวแทนของทางสปสชเนี่ยก็เรียนอย่างนี้ครับว่า โดยภารกิจของสปสชเองเนี่ยเราอยากให้เกิดระบบบริการสุขภาพที่ประชาชนมั่นใจและผู้ให้บริการมีความสุขนะครับซึ่ง ระบบสุขภาพที่ประชาชนมั่นใจเนี่ยนะครับเมื่อกี้คุณหมอเกษมได้คุยตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็หลายท่านคงจะได้ฟังจากการที่ทาง อยุธยาก็ดีทางโคราชก็ดีเนี่ยได้ เสนอ สิ่งที่ได้ทำไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น จุดหมายที่สำคัญนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการที่จะผลักดันเรื่องนโยบายที่จะให้ปฐมภูมิเนี่ยเป็น gatekeeper หรือว่าเป็นหน่วยบริการที่เป็นที่จะดูแลประชาชนเนี่ยนะครับ ได้มีการดำเนินงานมานานแล้วนะครับทางคุณหมอสุภัตราซึ่งเป็น facilitator เนี่ยพยายามมากนะครับก็เป็น10 ปีนะครับผมเคยเข้าไปร่วมงานตั้งแต่ ช่วงปี 2530 กว่าๆยังไม่ 40 เนี่ยนะครับ ท่านก็ พยายามนะครับตั้งแต่พยายามที่ให้เกิด <coughs> ให้ตัวหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยสามารถที่จะทำงานในลักษณะองค์รวมนะครับตั้งแต่สมัย PCU ในฝันนะครับ แล้วตอนนี้ยังก็ฝันต่อนะครับฝันต่อ <coughs> มันมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อเกิดสปสชเนี่ยนะครับสปสชเองเนี่ยมองเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ต้นเลยก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปฐมภูมิเนี่ยจะต้องเป็น จุดที่จะ ผลักดันให้เป็นหน่วยการให้บริการหลักนะครับแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับนโยบายมันออกมาเรื่องรักษาเป็นหลักนะครับซึ่งก็คงจะต้องเดินไปตามนั้นแต่ว่าพอในช่วงประมาณ 2-3 ปีหลังจากที่ เดินงานทางสปสช.ก็ พยายามผลักกลับมาที่ทางหน่วยทางปฐมภูมินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ ชูนโยบายในเรื่องของการผลักดันงานปฐมภูมิเนี่ยเป็นหลักนะครับ งานอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับผมเห็นที่ผมใส่สีแดงเล็กๆไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเป็นภารกิจหลักก็คือว่าสปสชเนี่ยรับเงินนะครับได้รับการจัดสรรเงินเพื่อที่จะเอาไปบริหารจัดการให้หน่วยบริการต่างๆเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็มองอีกเหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะทำให้เงินที่ ได้รับเนี่ยนะครับเอาไปให้บริการ เกิดประโยชน์นะครับกับประชาชนอย่างสูงสุดเนี่ยนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็น อีกทางอีกอันหนึ่งที่ต้องที่มันมาลงตัวอยู่ที่ปฐมภูมิเช่นเดียวกันเพราะว่า ค่าใช้จ่ายนะครับต่อหัวเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัวอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับไม่ใช่ค่าใช้จ่ายบอกว่าถูกอย่างเดียวแต่ถูกแล้วดีด้วยเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ปฐมภูมิครับ มันอยู่ที่ปฐมภูมิเมื่อตอนแรกหมอเกษมก็ได้เรียนให้พวกเราทราบแล้วนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยมันก็มาลงตัวอยู่ตรงเรื่องของการ เรื่องของปฐมภูมิ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ คงจะ ไม่ทำให้ประชาชนมั่นใจแล้วก็ไม่ทำให้ประชาชนไม่ทำให้ผู้ให้บริการมีความสุขแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเดินกันเป็นตลาดนัดอย่างนี้นะครับก็คิดว่าตรง ภาพตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นภาพที่พวกเราไม่อยากเห็นนะครับ ส่วนของสปสช.เนี่ยนะหลังอย่างที่ผมเรียนเนี่ยหลังจากปี 2550 นะครับ นะก็มีการผลักดันในเรื่องของปฐมภูมินะครับ ปี 49 ด้วยซ้ำไปนะครับก็พยายาม เสนอพยายามผลักดันรูปแบบนะครับรูปแบบการให้บริการปฐมภูมิในลักษณะของ CMU หรือศูนย์แพทย์ชุมชนเนี่ยนะครับซึ่งก็มีการทำไปส่วนหนึ่งมันก็มองก็เห็นภาพว่า ไม่สามารถที่จะ เป็นตัวหลักนะครับเพราะว่า ตัวศูนย์แพทย์ชุมชนเองเนี่ยพอถึงสุดท้ายเนี่ยก็ยืนอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรไม่ว่าจะเป็นสิ่งสนับสนุนต่างๆก็ดีนะครับก็ต้องดูแลกันจัดการกันเป็นเครือข่ายนะครับ ก็เกิดเรื่องของ เครือข่ายนะครับก็คืออย่างเริ่มต้นที่เขตเมืองก็คือเรื่องก็คือโครงการ บริการประทับใจไร้ความแออัดพัฒนาเครือข่ายนะครับก็ มาเล่นที่ทางเขตเมืองก่อนเพื่อที่จะให้ หน่วยบริการที่ในเขตเมืองเนี่ย สามารถที่จะให้บริการในลักษณะปฐมภูมิได้นะครับแล้วในขณะที่ตัวเองก็ฉีกออกไปทำงานเรื่องของทุติยภูมิตติยภูมินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนที่ทางสปสช.สนับสนุนต่อก็คือพยายามที่จะให้ ทรัพยากรที่หน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ย มีเพียงพอนะครับก็คงมีหลายเรื่องแต่ว่าคงไม่ใช่ทั้งหมดนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเนี่ยนะครับการลงทุนในการ ให้มีครุภัณฑ์ให้มี สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะให้ทำงานได้เต็มที่เนี่ยก็มีการ พยายามที่จะสนับสนุนเงินลงมานะครับหรือว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลากรซึ่ง ในเชิงปริมาณนี่คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องคุยกันแต่ว่าในเชิงคุณภาพเนี่ยทางสปสช.ก็พยายามที่จะสนับสนุนให้ มีการพัฒนานะครับทั้งบุคลากรไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลหรือว่าบุคลากรอื่นๆที่จะเสริมเข้ามาในระบบก็ดีนะครับ อีกอันหนึ่งที่พยายามทำอย่างมากก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดระบบสนับสนุนที่ดีเนี่ยนะครับ วิธีทำเนี่ยก็ ต้องเรียนว่าไม่ใช่การทำในลักษณะที่ ไป วางเป็นนโยบายแล้วก็สั่งการเพื่อที่จะให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้เนื่องจากการสนับสนุนสปช.มีหน้าที่ในการสนับสนุนแล้วก็เป็นการสนับสนุนทางด้านการเงินเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการผลักดันในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะสนับสนุนส่วนที่พร้อมแล้วก็สามารถที่จะทำได้ให้เป็นรูปแบบให้เป็นต้นแบบไปนะครับก็เหมือนกับ บอกว่าจะทำไงให้กล้วยแขกอร่อยนะครับเราจะได้ให้คนไปซื้อกล้วยแขกอร่อยอร่อยได้ทานนะครับงั้นแต่การที่จะทำให้มีกล้วยแขกอร่อยอร่อยเนี่ยนะครับก็ไม่ง่ายนะครับก็อย่างที่โคราชทำนะครับใช้เวลาหลายปีทางอยุธยาทำใช้เวลาหลายปีแล้วอีกหลายๆที่นะครับ เราหวังว่า ถ้ามันมีตัวอย่างที่ดีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็อาจจะสามารถที่จะ เห็นอะไรที่น่าจะตัดสินใจเชิงนโยบายได้ เมื่อตัดสินใจเชิงนโยบายได้แล้วเนี่ยนะครับก็คงต้องคุยกับคนที่เป็นตัวกำลังหลักนะครับอย่างเรื่องของการจัดบริการเนี่ยหน่วยบริการทุติยภูมิเนี่ย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ถ้าเป็นปฐมภูมิเกินกว่า 90% อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับการผลักดันในเชิงสเกลใหญ่ในเชิงที่จะทำให้ เกิดเป็นนโยบายแล้วเกิดภาพใหญ่ทั่วประเทศอย่างที่คุณหมอช้างอยากให้เห็นเนี่ยนะครับมันต้องผลักที่กระทรวงสาธารณสุขนะทางสปสช.ก็พยายาม บอกว่าอันนี้มันน่าจะดีนะถ้าน่าจะดีแล้วลองทำแล้วมันดีผลออกมาเป็นยังไงนะครับเรียนรู้กันไปแล้วพอเรียนรู้เนี่ยก็ผลักดันเป็นนโยบายนะครับ สำหรับการสนับสนุนของสปช.เนี่ยนะครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมสปช.นี่เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยเลยนะครับ ปีแรกก็ ช่วงต้นๆก็เอา CMU นะสนับสนุน CMU เอาตอนหลัง CMU ไม่สนับสนุนละมาสนับสนุนครับ Management นะตอนแรกก็ลดความแออัดก่อนลดความแออัดเสร็จแล้วเอาเดี๋ยวมาทำเครือข่ายอีกนะครับบางที คนก็งงนะครับแล้วตอนหลังยังมาทำเรื่องของ คับสปิทนะครับรู้เหมือนเปลี่ยนไปเกือบทุกปีนะเปลี่ยนไปทุกปีทุกปีเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับเนี่ย ที่มาที่ไปถ้าฟังวันนี้ก็คงจะเห็นนะครับว่า มันเกิดการเรียนรู้ครับเกิดการเรียนรู้ว่าที่ที่ทำแล้วเนี่ยนะครับทำแล้วอะไรมันสำเร็จอะไรมันไม่สำเร็จอะไรมันถ้าจะไปได้ดีอะไรถ้าจะไปไม่รอดเราก็พยายามที่จะ ปรับทิศทางนะครับเพื่อจะให้ทำให้เห็นทิศทางเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับทางสปช.สนับสนุนอะไรนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่มันทำให้เห็นว่ามันเปลี่ยนไปทุกปีนะครับอย่างตรงนี้ที่เห็นที่ผมเอามาสรุปให้ดูเนี่ยนะครับอย่างปี 50 เนี่ยนะครับปี 50 เนี่ย ก็จับมือกับทางกระทรวงนะครับทางคุณหมอช้างทำเรื่องแผนยุทธศาสตร์ปฐมภูมินะครับกับอีกหลายๆหน่วยนะครับก็มองว่า เรื่องปฐมภูมิเนี่ยต้องทำเป็นยุทธศาสตร์ต้องทำเป็นยุทธศาสตร์ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมต้องอาศัยการวางแผนร่วมกันแล้วก็จะต้องมีการจัดการนะครับ ก็ทำเป็นแผนยุทธศาสตร์นะฮะเอางบประมาณมาทำ ในเรื่อง งบลงทุนเงินที่จะเอาไปจัดสรรในหน่วยบริการเนี่ยก็ เอาผลการขึ้นทะเบียนนะครับของหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยเข้ามาจับแล้วก็ดูว่าจะ ให้ทางพื้นที่เนี่ยได้ดูว่าจะต้องสนับสนุนให้มันผ่านเกณฑ์ นะครับอันนี้ก็เป็นปีแรกแล้วก็เริ่มพอมาปี 50นี่ก็มีเรื่องของลดแออัดแล้วนะครับแต่ว่าพอปี 51เนี่ยก็พยายามที่จะสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาเครือข่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ในปี 51เนี่ยมีนโยบายอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่ต้องบอร์ดสปสช.เนี่ยนะครับก็มีการโอนเงินสนับสนุนให้โอนเงิน OPPP เนี่ยนะครับมาที่หน่วยบริการปฐมภูมิแบบเดียวกับที่คับเมืองย่านะครับตรงนี้ก็เป็นสนับสนุนแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็มีทำได้ไม่กี่ที่หรอกนะครับทำได้ไม่กี่ที่สุดท้ายก็ต้องหาวิธีอื่นที่จะทำให้ จะช่วยผลักดันเรื่องนี้ต่อไปนะครับ พอมาปี 52เนี่ยนะครับปี 52เนี่ย เราเห็นว่า ความ การแยกนะครับการแยก การให้บริการปฐมภูมิกับทุติยภูมิตติยภูมิเนี่ยมันสามารถทำได้จากบทเรียนของทางโคราชเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิด primary care hospital split นะครับก็ประชาสัมพันธ์ หา pioneer นะครับหาหน่วยกล้าตายที่จะทำเรื่องนี้ก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะครับได้มาจำนวนซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำอยู่แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็ชี้ทิศลงไปนะครับในการที่จะให้ มีการ จ่ายเงิน on top payment เพื่อที่จะเห็นว่าถ้าหน่วยบริการปฐมภูมิใดเนี่ยทำงานได้ สามารถจะทำงานในลักษณะที่ เป็นปฐมภูมิแท้ๆเนี่ยนะครับก็จะมีการสนับสนุนเงินให้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มันเปลี่ยนไปตลอดนะครับสำหรับการพัฒนาแต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่ามันก็จะช่วยในการชี้ทิศนะครับชี้ทิศว่าต่อไปเนี่ยแนวโน้มมันน่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างที่ว่านะครับว่า ถ้า ทางสปสช.เนี่ยเป็นเพียงปัจจัยเดียวที่ช่วยกำหนดทิศทางมาทางปฐมภูมิเนี่ยนะครับก็คงจะสำเร็จได้ยากนะครับก็จำเป็นที่จะต้องอาศัย ตัว ความร่วมมือจากหลายๆส่วนนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ทางสวช.สนับสนุนนะครับในส่วนปีล่าสุดเนี่ยนะครับ เราทำ3ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือเสริมให้มีต้นทุนเพียงพอนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่การจัดสรรเงินผ่านระบบปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน OPPP นะครับ เงินกองทุนต่างๆนะครับที่จัดสรรลงมานะครับผ่านทางคับบ้างหรือบางส่วนก็ตรงมาที่ PCU เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการให้มีต้นทุนนะครับ ส่วนเงินที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปสำหรับชี้ทิศอย่างที่ว่านะครับอย่าง on top payment เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราบอกว่าใครพร้อมมาเลยนะครับ ทำให้เห็นทางว่าถ้าเกิดว่าจะสนับสนุนจะเดินในเรื่องของ primary care เนี่ยท่านจะได้รับการสนับสนุนนะ ฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าดูผลของมันอีกถ้าเกิดใครทำได้ดีเราก็จะมีการสนับสนุนเงินที่เป็นเรียกว่าเงิน pay per performance นะครับซึ่งตอนนี้ก็ มีส่วนหนึ่งที่เห็นภาพชัดว่าเราให้ เพิ่มกับหน่วยบริการปฐมภูมิที่ทำงานได้ผลดีนะครับ ที่เสนอที่ให้ดูเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่การที่เอาข้อมูลจากการได้ดำเนินการในที่ต่างๆเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์นะครับมาวิเคราะห์แล้วก็ลองดูว่าเราจะ ดำเนินการอย่างไรนะครับผ่านการออกแบบนะผ่านการออกแบบนี้ก็ ในส่วนของพื้นที่เนี่ยนะครับเรามีสปสช.เขตสปสช.เขตก็ คุยกับหน่วยบริการนะครับที่สนใจแล้วก็อยากนำร่องในพื้นที่เนี่ยเพื่อที่จะเอาข้อมูลมาดูแล้วก็ดูซิว่าเราจะผลักดันไปในเรื่องที่อยากให้เกิดขึ้นอย่างไรนะครับแล้วก็ออกแบบวิธีการซึ่งต้องเรียนว่ามันไม่ใช่การตัดเสื้อโหลนะครับเป็นการตัดเสื้อเฉพาะเลยแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับการดำเนินงานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่เช่นเดียวกัน กระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งที่สำคัญนะครับตัวข้อ4เนี่ยนะครับในเรื่องของการประเมินความก้าวหน้าหรือการมอนิเตอร์หรือการพยายามที่จะ ทำให้เกิดการเรียนรู้กันในระหว่างทางนะครับหลังจากทำงานไปแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยเราจะมีการ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเชิญที่ที่ทำงานนะครับรวมทั้ง ผู้เกี่ยวข้อง stakeholder ต่างๆเนี่ยมาคุยกันว่าไอ้ที่ทำไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จอะไรบ้างที่มันจะเป็นอุปสรรคนะครับตรงนี้ก็